ช่วงนี้นะครับพาไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับอัยการคุ้มครองสิทธิ์เชียงรายลงพื้นที่เยี่ยมญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกที่เกาหลีใต้ครับพร้อมให้คำปรึกษาช่วยเหลือด้านกฎหมายและแจ้งสิทธิที่พึงได้รับครับ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดเชียงรายนำโดยนายสมชายจันประเทืองอัยการจังหวัดนางสาวอัคริยางามวงไพบูลย์อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดร่วมลงพื้นที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์บ้านห้วยน้ำขุ่นหมู่สิบหกตำบลท่าก้ออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายโดยมีนางนาโมจะอืออายุเจ็ดสิบปียายของนางสาวสิริธรจะอือหรือว่าน้องเหมยซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะครับพร้อมด้วยญาติๆให้การต้อนรับส่วนนายธีรพัฒน์จะอือน้าชายพร้อมกับน้องชายของผู้เสียชีวิตอีกสองคนได้เดินทางขึ้นเครื่องบินที่สนามบินเชียงใหม่เพื่อไปรับร่างของผู้เสียชีวิตที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
การลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต พร้อมทั้งได้แนะนำให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและสิทธิของผู้ตาย ที่จะได้รับจากการเสียชีวิตในเหตุการณ์เครื่องบินตกดังกล่าว โดยเฉพาะเรื่องการตั้งผู้จัดการมรดก รวมทั้งได้มอบเอกสารและสิ่งของจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับญาติผู้เสียชีวิต ซึ่งตอนนี้นะคะทางญาติก็รอให้กระบวนการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลของทางเกาหลีเสร็จสิ้นซึ่งทางคณะทีมงานของอัยการจังหวัดก็ได้ให้ช่องทางการติดต่อเพื่อกรณีทางญาติต้องการปรึกษาในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ